ครับเชิญชมครับ นี่ท่อ สี่หุนครับ แป๊บกัมมันไนนะฮะ ผมได้สตาร์ทเกลียวมาเรียบร้อยแล้วนะ เปลี่ยนจากท่อเดิมผมได้รื้อมาจากใต้ถุน ผุครับรั่วตรงนี้ปี๊ เลย ต่อกันใหม่เดี๋ยวไปสวมที่ จุดเกิดเหตุนะฮะตอนนี้ผมประกอบเป็นชิ้นๆเป็น ขั้นตอนเล็กๆก่อน นี่ประแจข้อม้า ผมต้องใช้ขาเหยียบข้างหนึ่ง ผมกลับเหยียบตรงนู้นด้วย ตอนนี้เป็นวิธีการขันท่อนะครับ ขันมา ตามเข็มนาฬิกา อันนี้ อินซูฮะ อินโนเฟก หรือว่าแอโรเฟกเป็นฉนวนกัน
เจ๊อย่าใช้ลูกน้องเยอะนะเจ๊
ความร้อน ความชื้นนะฮะ ผมก็จะทำการ
หน้าก็เหลืองๆลูกน้องดูด้วยนะ
สวมท่อฉนวนเข้าไปครับ
ยิ้มหวานๆด้วย
อุ้ยลืมเตลิด
หน้าทำไมเหลืองจังเลยอ่ะ
หน้าโดน
เมื่อวานมุดตึก
สีเหลือง
จะรอดไหมเนี่ยป้า
รอดครับ
ทำไมหน้าเหลือง
อะไร 55มาผ่าน5 5 5 6แล้วเนี่ย
รอดครับ อันนี้เป็นการทากาวฮะ เขาเรียกกาวเฟก กัน น้ำรั่วนะฮะ ไพส์ จอนิดคอมพอนนะเฟก โทษครับลืม ผมลืมใส่ฉนวน กาวนี่เหนียว ฉนวนตัวนี้ทำหน้าที่ มาให้ความร้อนออกแล้วก็ ป้องกันท่อเป็นสนิมได้ด้วยครับ เลอะหมด ซีลเทปนะฮะพอเวลาถอดออกเราต้องพันใหม่เพราะว่ามันเกิดการคลายของซีล นะฮะ15 รอบนะฮะ ก็ทาเฟก ทากราฟิก เพื่อที่ให้ ท่อไม่เกิดช่องอากาศ ไม่ให้มันรั่วนะฮะ ประปาโรงแรมกับสยามระบบประปาบาดาล ทั้ง น้ำประปาทั้งน้ำบาดาลนะ ทำให้อุปกรณ์ที่เราใช้เนี่ยเกิดการ ผุกร่อนง่ายนะฮะเกิดสนิม เพราะว่ามันเป็นน้ำด่างน้ำดินดานนะฮะมีทั้งสนิมมีทั้งอะไร ทำให้ ท่อพวกนี้ผุได้ เพราะว่าท่อ กัมมันไนปัจจุบัน ผมว่าทางโรงงานเนี่ยเขา ผสมมาแบบ ไม่มีคุณภาพเหมือนสมัยก่อนนะฮะอย่างสมัยก่อนเนี่ยเขา หล่อกำมะไนนี่อย่างดีฮะผสมพวกสารตะกั่วให้เยอะ นะฮะ ผสมกับกำมะไนนะฮะทำให้ท่อนี่ขึ้น สนิมช้าปัจจุบันนี้ผสมสารเหล็กกับสารสังกะสีมากเกินไปทำให้ ท่อนี้ขึ้นสนิม ได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ ประสานกับท่อนี้ต่อ ครับ ที่ผมประกอบแบบนี้เพราะว่าข้างใต้ถุนมันเตี้ย ผมต้องไปประกอบแบบนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อย สอดตามรูที่ผมสกัดไว้นะ ถ้าใส่ไม่ได้ก็จะต้องไปรื้อใต้ถุนอีก ถ้าใส่ได้ก็จะใส่ไปเลย ทำงานคนเดียวค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ถ้าเรามีเทคนิคก็ ทำได้ง่ายอยู่ ขาเราต้องเหยียบฝั่งนี้ไว้ฮะ แล้วก็ขันนี้ ใครโทรมาก็ช่างฮะ ผมทำงานก่อนละ โทรจัดไม่รู้เวลา ตะเลิด ตะเลิดหรือเปล่า มาทางเดียวกัน
เดี๋ยวไปเหี่ยวก่อนหมอดำเดือแม่น้ำ ปวดเหี่ยวทุกคน เอ้ยอ่านถ้าจะของ อ่านถ้าจะของ ที่มาได้กิน
ครับ ท่อนแรกผมเสร็จแล้ว รอจะไปสอดใส่รู ท่อนต่อไป ก็คือ ท่อนนี้ ท่อนนี้มันท่อน ตอนนี้ โอเคครับ มันซีนเทปก่อน เป็นไงบ้างครับ นักเรียนนักศึกษาทุกท่านพอจะเข้าใจ บ้างหรือเปล่าเกี่ยวกับการต่อท่อประปานะฮะ
ไม่เข้าใจเลยค่ะ
ก็นี้ผม ไม่ค่อยเข้าใจนะเดี๋ยวผมจะสาธิตไปเรื่อยๆนะฮะ เราต้องพันซีลเทปไปตามเข็มนาฬิกานะฮะ เพื่อที่เวลาเราขันอุปกรณ์เข้าไป เทปนี้จะได้ไม่คลายตัวออกนะฮะ ก็ท่อขนาดนี้ก็ประมาณ 15 เที่ยว 15 รอบนะฮะ ผมจะใส่ข้องอนะ อากาศข้างล่างรู้สึกจะร้อนนะเดี๋ยวผมจะ พาพวกเราไปชมอากาศข้างล่าง ใต้ถุนว่ามันแคบแค่ไหน ผมจะประกอบตรงนี้ก่อนให้ มันได้ส่วนหนึ่งก่อน ไปประกอบข้างล่างก็ ใช้เวลาน้อยแล้วก็นิดเดียว แม่ ผมอยู่บ้านครับร่างกายแกแข็งแรงอยู่ ผมเลยอุทาหรณ์นิดๆหน่อยๆคนรักแม่อย่างนี้แหละครับ
ด้านว่าผ่าที่ ไปสู้เว้ย
มีอะไรก็ต้องคิดถึงแม่ก่อน
ณเดชน์นี่นะ ณเดชน์
ใครๆก็เรียกผมแต่ป้าเดชป้าเดชนะครับ สงสัยจะหล่อ หล่อไปหมดหล่อไม่เสร็จนะฮะ ก็ดีฮะน้องๆที่นี่เขาก็น่ารัก นับถือเรา เล่นกันไปสนุกสนาน คลายเครียด ผมว่าน้าเดชดีกว่าน้าโดมหน่อยนะ
สวัสดีครับ ผมทางไทยจากอภิเซ่นะครับ วันนี้แฮปปี้เสียงเพลงรอสายบริการใหม่สุดคุ้มแพ็กเกจเสียงเพลงรอสายฟรีแค่วันละ2 บาท สามารถดาวน์โหลดเสียงเพลงรอสายค่า RS และกามิกาเซ่ฟรีทุกเพลง ไม่จำกัด ราคานี้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%บอก Power App หากต้องการสมัครแค่กด1แล้วจะจบข้อความนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับ เมื่อกี้มี เสียง โทรเข้าจาก ศูนย์อะไรสักอย่างนี่แหละมา เรียกมาอะไรมาแฮ็กข้อมูลเราให้เรา สมัครเข้าไป แล้วเราก็จะเสียค่าใช้จ่าย ในการสมัครแล้วก็เสียเป็นรายเดือน ก็ซึ่งเป็นผลประโยชน์ของ บริษัทที่เขา จัดขาย เกี่ยวกับ สัญญาณโทรศัพท์นี่แหละครับผลประโยชน์ก็ไปทางเขาเยอะฮะ ผมจะพูดให้ รับทราบเลยว่าในเทคโนโลยีนี่ ยิ่งทันสมัยมากยิ่งโทษก็มากครับ โดยเฉพาะพวก SMS ต่างๆเนี่ยถ้าเราเผลอไปปุ๊บเนี่ย เราก็เสียไปแล้ว3 บาทหรือ9 บาท แต่ถ้าเราเสียคนเดียวมันก็โอเคอยู่นะ เมืองไทยเรามี 67 ล้านคนมีโทรศัพท์สัก 50 ล้านคนเนี่ย ผมว่าเงินจะไปไหนก็ไปกับพวกนี้แหละครับ อยู่กับพวกนี้แหละมากมาย มหาศาลนะฮะ ผมก็ขอเตือนน้องๆไว้ว่า จะสมัครอะไรจะอะไรต่างๆก็ต้องพิจารณาดูให้ดีว่ามันคุ้มไหมที่เรา ทำไปแล้วเนี่ย ถึงแม้ว่าเงินบาท ของเราสมัครไปนิดเดียวแต่รวมๆแล้วหลายคน50 ล้านคน50 เครื่องเนี่ยตกไปเท่าไหร่แล้วครับเยอะแยะไปหมดนะฮะ ก็ขอฝากมาดูต่อท่อต่อครับเนี่ยตอนนี้ ผมใส่ ยูเนียนฮะเพื่อที่การจอยท่อกับตัวผนังตึกนะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่ยูเนียนเนี่ย เราก็ไม่สามารถจะเข้าผนัง ตัว ท่ออยู่ในตึกได้ฮะ เรามาเรียนรู้เรื่องงานเราดีกว่า
ได้นาที
ช่วงนั้นเหม็นเหมือนหนูตายเลยอ่ะ 23,000
โอเคเสร็จแล้วครับ ตัดเลยไว้ทายงวดหน้าต่อ